น่ากลัวกลัวอันตรายมากๆชีวิตไม่แน่นอนจริงๆวันนี้สวยอยู่ดีๆพรุ่งนี้อาจจะตายได้ นางงามสุดสวยเกือบตายเพราะพวกเมาแล้วขับนางงามสุดเป๊ะจริงลิน ฉัตรณลิณ โชติจิรวาฉัตร มิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันสิบเจ็ด เล่าวินาทีชีวิตเฉียดตายรถมอเตอร์ไซค์ชนแล้วลากไปไกลจนหน้าพังทั้งแถบ หวิดตาบอดเกือบไม่ได้เป็นเต็งหนึ่งเวทีมิสแกรนด์ Thailand สองพันสิบเจ็ด เตือนพวกเมาอย่าขับรถเด็ดขาด อันตรายทั้งต่อตัวเองและคนรอบข้าง วอนตำรวจและผู้บังคับใช้กฎหมาย ต้องจริงจังเข้มงวด บังคับลงโทษใช้กฎหมายเมาแล้วขับให้รุนแรงเด็ดขาดด้วย สาวสูงสวยวัย สิบเก้า ปีอีกหนึ่งตัวเก่งสุดๆของเวทีมิสแกรนด์ Thailand มิสแกรนด์ Thailand สองพันสิบเจ็ด ลิน ฉัตรณลิณ โชติจิรวาฉัตร มิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันสิบเจ็ด เล่าวินาทีเฉียดตายแล้วเกิดใหม่ รถมอเตอร์ไซค์ชนแล้วลากไปไกลจนหน้าพังทั้งแถบเกือบตาบอด เกือบไม่ได้เป็นเต็งหนึ่งเวทีมิสแกรนด์ Thailand สองพันสิบเจ็ด เตือนดังๆถึงพวกเมาแล้วขับ นับว่าเป็นปีอาถรรพ์ของเวทีมิสแกรนด์ Thailand สองพันสิบเจ็ด ที่มีเรื่องราวดราม่ารุนแรงสารพัด ทั้งพีดีถูกปลด นางงามถูกปลดนางงามสละมงกุฎพีดีกับนางงามมีปัญหาไม่ลงรอยกันเยอะ นางงามยากจนและอื่นๆที่น่ากลัวสุดๆคือ มิสแกรนด์อุทัยธานี สองพันสิบเจ็ด เฟียดรัตนารามจุติประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิต จับตาดูให้ดีดีลิน ฉัตรณลิณ โชติจิรวาฉัตร มิสแกรนด์กำแพงเพชร สองพันสิบเจ็ด ที่กำลังมาแรงสุดๆถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเต็งหนึ่งมาแรงเวอร์ ที่จะพุ่งเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายไปชิงมงกุฎ มิสแกรนด์ Thailand สองพันสิบเจ็ด ที่จะมีรอบตัดเชือกในค่ำวันนี้แล้ว เสาร์ที่ แปด กรกฎาคม ณ ฮอลล์หนึ่งร้อยไบเทคบางนา สมุทรปราการเหตุการณ์ฝันร้ายที่ยังตามหลอน เฉียดตายโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนแล้วลากไปไกลจนหน้าพังยับเยิน ลิน เปิดเผยถึงเรื่องนี้ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นสุดพลัง เหมือนเพิ่งอยู่ในเหตุการณ์สดสดร้อนร้อน นึกถึงเรื่องนี้ทีไรแล้วมันปวดใจมาก ตอนที่คุณเฟียดมิสแกรนด์อุทัยธานีได้เสียชีวิตไป เรานึกถึงเคสเราเลยแต่โชคดีที่ยังไม่ตายยังได้มาประกวดมิสแกรนด์ Thailand เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก หรือประมาณสามปีที่แล้วตอนนั้นลินเรียนอยู่ที่กำแพงเพชรวันนั้นเดินเดิน อยู่ดีๆที่ริมฟุตปาทแล้วอยู่ๆรถมอเตอร์ไซค์มาจากไหนก็ไม่รู้ ก็มาชนลินจนล้มแล้วลากลินไปกับพื้นถนนด้วยจนเราสลบคาถนนพอฟื้นมาอีกทีนอนอยู่โรงพยาบาลกำแพงเพชรแล้ว สืบไปมาแล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่ชนเป็นพวกขี้เมาซ้อนกันมาสามคนก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไป อาการของลินหนักมากข้าหน้าผากแตกเย็บเจ็ดเข็มคางแตกเย็บสองเข็มฟันหักหนึ่งซี่และฟันแตกหนึ่งซี่ ต้องจัดฟันใหม่แล้วที่หนักสุดคือกระดูกเบ้าตาขวาแตกหวิดตาบอดนอกจากนั้นมีแผลที่ถลอกทั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นที่หน้าแขนขาไหล่ส่วนอวัยวะภายในก็บอบช้ำแต่โชคดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่ต้องรอดูอาการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกว่าปวดแล้วก็ทรมานมากๆบวมช้ำดำเขียวทั้งตัวพอรู้ว่าตกอยู่ในสภาพนี้ร้องไห้เลย คิดว่าชาตินี้เราคงไม่สวยแล้วและคงจะประกวดนางงามไม่ได้อีกแล้วช่วงนั้นคิดคิดเลยว่า ทำไมไม่ตายตายไปเสียเลยเพราะสภาพของเรามันแย่มากๆเรารับตัวเองไม่ได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่และคุณยาย ที่มาเฝ้าต้องคอยปลอบใจเราตลอดไม่อยากให้เราคิดสั้นทำร้ายตัวเองลินนอนอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ครึ่งเดือน ระหว่างนั้นคิดมากนอนร้องไห้เรื่อยๆเคยคิดอยากฆ่าตัวตายด้วยซ้ำแต่พอได้กำลังใจจากครอบครัวและคนรอบข้างอีกทั้งมีคนบอกว่าตรงไหนไม่สวยก็ทำศัลยกรรมกันใหม่ได้ ไม่ใช่เป็นเรื่องยากและมีปัญหาเลยพออาการเริ่มดีขึ้นขึ้นจากนั้นหมอจึงให้กลับบ้านไปรักษาตัวต่อที่บ้าน แต่ต้องคอยมาพบหมอตลอดตรวจอาการตามนัดหลังจากแผลหายลินได้เดินเข้าเข้าออกออก คลินิกศัลยกรรมความงามเป็นว่าเล่นเพราะใบหน้ายังไม่เข้ารูปเข้ารอยดีนักต้องใช้เวลานานเป็นปี จึงกลับมาสวยได้ซึ่งสวยกว่าเดิมได้อีกเพราะลินรู้จักดูแลตัวเองอย่างดีด้วย ลินกล่าวถึงกรณีคนเมาแล้วขับว่าจากข้อมูลพบว่าประเทศไทยติดอันดับต้นๆเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนจากการเมาแต่เมาแล้วขับเลยขึ้นชื่อว่าเป็นคนเมาเหล้า นี่ก็ความหายนะมาเยือนแล้วเพราะสติคุณจะไม่เต็มร้อยหรือว่าหายไปเลยทางที่ดีอย่ากินเลย เพราะมันไม่มีประโยชน์ให้นึกถึงอนาคตของตนเองและคนอื่นด้วยหลายคนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ด้วย อนาคตต้องมาสะดุดเพราะเรื่องพวกนี้ที่เสียชีวิตเลยก็มีเยอะโชคร้ายก็พิการอย่างเราก็เห็นเห็น กันอยู่ก็เยอะแยะคนบริสุทธิ์ก็ต้องเจ็บตัวทั้งเจ็บน้อยเจ็บมากกลายเป็นคนพิการคนไม่สมประกอบ หรือตายไปอีกแม้ว่าจะมีโครงการต่างๆที่รณรงค์เรื่องนี้เช่นโครงการเมาไม่ขับแต่ดูเหมือนว่า ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้หมดไปได้ ลินขอบคุณมากๆที่รัฐบาลได้อนุมัติพรบจราจรฉบับใหม่ โดยได้เพิ่มบทลงโทษสำหรับกรณีเมาแล้วขับจากจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท เป็นอัตราบทลงโทษใหม่คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนี้ยังให้ศาลสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่มีกำหนดไม่ต่ำกว่าหกเดือน หรือเพิกถอนใบอนุญาตจนถึงการยึดรถที่ใช้ไม่เกินเจ็ดวัน แล้วหากเกิดอุบัติเหตุทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจมีโทษจำคุก หนึ่งถึงห้า ปีปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทและพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีหรือถูกเพิกถอนไปเลยหากเมาแล้วขับ เป็นสาเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายอย่างสาหัสก็มีโทษเพิ่มขึ้นเป็นจำคุก สองถึงหก ปีปรับ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท พักใช้ใบอนุญาตขับขี่ไม่น้อยกว่าสองปีหรือเพิกถอนแต่หากผู้นั้นถึงแก่ความตาย โทษจะเปลี่ยนเป็นจำคุก สามถึงสิบ ปีปรับ หกหมื่น ถึง สองแสน บาทรวมทั้งเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ กฎหมายก็แรงขึ้นกว่าเดิมลินก็อยากจะให้มีการบังคับใช้ที่เข้มงวดจริงจังต่อเนื่องด้วยนะคะ อุบัติเหตุครั้งนั้นสอนให้ลินรู้ว่าเราควรตั้งตัวอยู่ในความไม่ประมาทในชีวิต ใช้ชีวิตทุกลมหายใจทุกวินาทีอย่างคุ้มค่าเกิดมาเป็นคนอย่าท้อต้องสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชีวิต และคนที่รักเรายังมีขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ลินด้วยดีเสมอมา และขอบคุณเวที มิสแกรนด์ Thailand สองพันสิบเจ็ด ที่ทำให้ฝันของลินเป็นจริงไม่ต้องไปหาไกลถึงนอกโลก